สวัสดีครับ มาพบกับผม ชอบช่องชอบเที่ยวครับ วันนี้จะพาไปเอาทรายเข้าวัดเก้าวัดครับ แถววัดแถวแถว บ้านผมจังหวัดลำปางครับ เดี๋ยวคอยดูบรรยากาศตามข้างทางนะครับ หรือว่าที่วัดเลย
โอ้จะมาลุ่มเอาจะขอขอ
ถึงแล้วนะครับมาเอาทราย
ขอซ้ายแล้วเนอะจะคุณยศนะ ขอบคุณ
เอาทรายที่แม่น้ำวังครับผม ครับนี่ก็เน้นคือมาเอาทรายที่แม่น้ำวังนะครับ ที่เห็นเป็น ซุ้มนี่ก็ เป็นประลัมพิธีปลูกเสก เมื่อ ที่ผ่านมานะครับ เป็นพิธีทางทางเหนือนะครับ นี่ฮะทราย วันนี้เราจะไปเก้าวัดนะครับ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศตลอดทั้งเก้าวัดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายบรรยากาศให้ดู นี่ก็คือน้ำวังครับ วัดบ้านหนองวัวแดงนะครับทุกคน อยู่อำเภอสบปราบ ตำบลนายาง จังหวัดลำปางนะครับ นี่คือวัดที่หนึ่งครับ แล้วต่อไปจะไปวัดที่สองครับ แต่จะเป็นวัดที่ไหนก็รอติดตามดูนะครับ บอกไม่ได้เหมือนกัน อันนี้วัด บ้านนาไม่แดงนะครับ เออ วัดที่สอง ไม่ไม่ทันอะไรทรายล้มแล้ว <laughs> จะถึงเก้าวัดหรือเปล่าไม่รู้ เออ อันนี้ เขาสร้างใหม่นะครับ
มันแตกต่างจากคนอื่นมันก็จะเป็นจุดสนใจ
ฮะ ฮะ เป็นยัง เป็นยัง ไป
ไปไหม
ฮะ ว่าไปเลย
ไม่ใหญ่อ่ะ
ตอนนี้ก็ถึงวัดบ้านแก่นแล้วนะครับ วัดที่สาม ชมบรรยากาศ ยามเย็น บรรยากาศวัดบ้านแก่นชัยนะครับ ไปนู่นคน
ไปสภาพ
ไปไม่
เกิดเกิดเกิด
มาเจอนี่บ่ปากแตงนี่บ่ ฮะ
ดูรถนะลูก
แม่เรียกบุญเหรอ อยู่กะ ฮะ ต่อไปก็จะเป็นวัดที่สี่นะครับ รอดู
นี่อย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ฮะบอกเดี๋ยวขับรถอยู่
ขับรถเบาเบานะ เดี๋ยวมันเกิดหัว
ไม่อย่างกีเตอร์บอก
ฮะ
ไอ้กูว่าอะ
ไม่ต้องไทยไทยมาได้กิมนี่
กูบอกไล่เด้อ
เป็นอัน เออใส่ออนไงแกมาบุกยะนี่ใส่ออนนี่ใส่แก
ใส่แกพี่
นี่ใส่ออน
พี่พี่
เอ้า เขาใส่อะไรเงี้ยพุ่น ที่ก่อนเงี้ย
ตันละใส่ละ
ใจแล้วประจานแล้ว
เออ นี่ก็วัดที่สี่นะ วัดบ้านนาปาบ เราดูความสวยงาม ของวัด ต่อไปก็จะเป็นวัดที่ห้านะครับ ฮะ กินมาได้น้องเดี๋ยวขับรถอยู่
เออเนี่ยคือว่า เข้ามา
โอ้ย
กำมัน
กำกันก้น
อืม
มันต้องมีทำหลายด้านครับมึงจอบนะแต่ด้านแรกคนแต่คนว่า
แม่ของโมดอีก
ได้
ไม่ได้กินอ่ะ
อืม
กินอ่ะ ไม่ได้กินอ่ะกินหึงเลยว่ะ
อืม ขึ้นรถเลย เบิดหน้ากัน อืม นี่ก็หน้าวัดนะครับ <laughs> ถ่ายบรรยากาศ นี่วัดที่ห้านะครับ วัดบ้านไร่ ไปเนี่ยไปวัดบ้านหลิงมั้งเนี่ยมั้งกะ ว่าไปวัดบ้านดงมั้งเลย อ่า ฮะ มาแล้วเด้อ มาแล้วเดี๋ยวรอกินบ้านมึงอะ ได้ห้าห้านี่ละ นี่ก็กองทรายวัดที่ห้านะครับ วัดนี้จะเร็วหน่อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ฮะ อู้อยู่นี่ว่ะสู้ไปที่ยิน อันนี้ก็จะเร็วหน่อยนะครับ ต่อไปจะเป็นวัดที่หกนะครับ นี่ก็คือวัดที่หกนะครับ วัดบ้าน วัฒนา นี่ก็เป็นวัดที่หกนะครับ ดูบรรยากาศทุ่งนายามเย็น มาอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้วัดที่ ที่ ที่เจ็ดแล้ว บันไดนาค นี่เป็นบันไดนาค นี่ก็เป็นวัดบ้านดงนะครับ อันนี้เขาก็มีทางข้างในเขามีทำพิธี พิธีสืบชะตา ทางของทางเหนือนะครับ จะมีช่วง สงกรานต์ นี่ก็จะเป็นข้างหน้าวัดนะครับ ไปขึ้นรถ
ยืนตรงนั้น
ไปชมบรรยากาศนะครับ บนดอย นี่ก็จะเป็นแรกนั่นก็จะเป็นบ้านคนนะ ไปขึ้นรถ บรรยากาศเห็นวิวทิวทัศน์เป็นภูเขา ดูสถาปัตยปัตยกรรมเลย สวยสดงดงามครับ บรรยากาศก็ เวลานี้ก็ห้าโมงแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
วาอันเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุ
ครับผมวันนี้ก็เป็นวัดที่แปดนะครับ วัดบ้านหลายครับ
ชาสาทยสิทธิทานังลาภังสุทิภะ
ก็เป็นวัด
ยุจาวันโนจาโภคังวุธิจยาสวาสตะวาสาจาอายุจาชีวะภวันตุเตภวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสทาสุทิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะ
บ้านหลาย วัดที่แปดครับ ที่จะเราจะเอาทรายมาไว้
นุบาเวนัสทาสุทิภวันตุเตภวะตุสัพ
ท้ายแล้วนะครับ วัดที่เก้า วัดหลวงสุปราบครับ ดูภาพความสวยงามของวัด อันนี้เขาก็ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย แห่ไม้กำสี่ เออ นี่ก็เขามาจับมาตรงกับเขาแห่ไม้กำสีพอดีครับ ไม้คำโพ
แล้วน้องลาเจ้าอยู่ไสแล้วน้อง แล้วน้องลาเจ้าอยู่ไสแล้วน้อง
นี่คือวัดหลวงศพครับวันนี้วันที่สอง มาส่งน้ำพระนะครับวันนี้ นี่ก็รอบๆบรรยากาศรอบๆวัดนะฮะ
ขอพ่อแม่พี่น้องเออเชิญชวนนะครับเขาได้ อ่า ทำบุญนะครับ อ่า น้ำหัวคนเฒ่าคนแก่ก่อนนะครับเนาะ อ่าเป็นจากนั้นเขาก็
นี่
แก่นะครับ อ่า เดี๋ยวนี้คนเข้าก็พร้อมแล้วครับนอกนะครับหัวอ่า คนเฒ่าคนแก่ที่บ้านแล้วพร้อมแล้วก็มากันเลยครับเด้อ เออคนเข้าได้รอเมิน ไหนถ้าพร้อมแล้วครับเนาะ มีไหนถ้าพร้อมแล้วได้ก่อน อ่ามาเลยครับเพื่อน คนเข้ารอนะครับ
วันนี้ก็อากาศอากาศอากาศแจ่มใสอะ ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานฝนตก มันตกก็หนาวอยู่ แต่วันนี้มาร้อนเลยครับ แจ่มใส สรงน้ำพระ บรรยากาศประเพณีแถวภาคเหนือฮะ บางทีก็จะมีเสียงเพลงแทรกเข้ามา ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก็เก้าวัดครับวันนี้ ไปมาหมดแล้ว ก็มาถึงบ้านตอนนี้ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ วันนี้ก็น่าจะจบคลิปแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ต่อ อี พี หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ รอติดตามนะครับ ครับ สวัสดีครับ